เทศบาลนครนครศรีธรรมราชเตรียมพิจารณาญัตติซื้อน้ำจากเอกชนมูลค่า 5,000 ล้านบาทอีกครั้งหนึ่งพรุ่งนี้นะคะท่ามกลางการจับตาอย่างใกล้ชิดของฝ่ายความมั่นคงติดตามในสรุปข่าวรอบวันค่ะ
โรงเรียนวัดสลักเหนือ ตำบลบ้านใหม่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี เตรียมให้นักเรียนใช้ศาลากลางวัดสลักเหนือเป็นห้องเรียนชั่วคราววันแรกพรุ่งนี้ จนกว่าช่างจะเสริมเสาเหล็กใต้อาคารแล้วเสร็จ หลังดินใต้อาคารถูกแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะทรุดมาเกือบ1 สัปดาห์ เทศบาลนครนครศรีธรรมราชเตรียมพิจารณาญัตติซื้อน้ำจากเอกชนมูลค่า 5,000 ล้านบาทอีกครั้งในวันพรุ่งนี้หลังจากการประชุมครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม ถูกยกเลิกเพราะสมาชิกไม่ครบองค์ประชุม ท่ามกลางฝ่ายความมั่นคงจับตาอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 กองกำลังผาเมือง ส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจยึดการลักลอบตัดไม้และแปรรูปไม้บริเวณป่าสงวนแห่งชาติน้ำยาวน้ำสวดด้านทิศเหนือ บ้านถ้ำเวียงแกอำเภอสองแควจังหวัดน่าน ได้ไม้ท่อนขนาดใหญ่และไม้แปรรูปอีกหลายรายการ ขณะนี้กำลังเร่งสืบสวนเพื่อติดตามจับกุมกลุ่มผู้กระทำผิดมาดำเนินคดี ทหารร่วมกับสรรพสามิตพื้นที่สงขลาสาขาสะเดา ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายแหล่งค้าน้ำมันเถื่อนรายใหญ่ในตำบลประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลารวม 3 จุด ได้น้ำมันรวมกว่า 10,000 ลิตร พร้อมรถปิกอัพดัดแปลงขนน้ำมัน 2 คัน และควบคุมผู้ต้องหาได้ 3 คน เครือข่ายประชาชนปฏิรูปพลังงานไทยคัดค้านรัฐ ใช้วิธีเจรจาขยายสัมปทานปิโตรเลียมแหล่งก๊าซเอราวัณและบงกชให้ผู้ประกอบการรายเดิม ขณะที่คณะกรรมการนโยบายพลังงานเตรียมตัดสินใจเลือกระหว่างการเจรจาหรือใช้วิธีการเปิดประมูลใหม่ในวันพรุ่งนี้คสช.เตรียมยกเลิกการห้ามเดินทางออกนอกประเทศของนักการเมืองและนักวิชาการต่างๆ ส่วนการเปิดโอกาสให้ทำกิจกรรมทางการเมืองคงต้องใช้เวลาอีกระยะ เพราะต้องติดตามดูสถานการณ์โดยภาพรวมว่าสงบเรียบร้อยดีหรือไม่